ทำนายดวงชาวราศีมังกรกับชาวลัคนามังกร ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิด ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ของทุกปี ท่านที่ ต้องการดูดวง สิบสอง ราศี ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ท่านที่เพิ่งเข้า มา ดูดวงผ่าน ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์ เป็นครั้งแรก ขอ กราบขอความกรุณา ช่วยกด ซับสไครบ์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ ชาวราศีมังกร กับชาวลัคนามังกร เป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ย จะต้อง ตัดสินใจครั้งใหญ่ จะมี เรื่อง จะมีเรื่องสำคัญเข้ามา มันจะมีเรื่องสำคัญเข้ามา ตัวคุณเนี่ย จะต้อง ใช้ สมาธิ ความสมดุลทางอารมณ์ ใช้สติ ความคิดที่ถูกต้อง ในการตัดสินใจเลือก มันจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้น การตัดสินใจ มันมีสองทางเลือก จะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่เกิดขึ้น ในชีวิตของคุณ ทางเลือกถูกแบ่งออกเป็นสองทาง เปรียบได้กับผู้ชายที่มีแฟนสองคน ผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงสองคนพร้อมกัน ต้องเลือกระหว่างซ้ายขวา มันจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นน่ะ คุณต้องตัดสินใจเลือกนะว่า จะ เลือก ใครหรือ จะเลือกทำงานอะไร ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีแฟนสองคน ก็ ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ชอบทั้งคู่รัก ทั้งสองคน ก็เลยเกิดความสับสนว้าวุ่นในใจ ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีการตัดสินใจ ในเรื่องงาน ชาวราศีมังกรเนี่ย คุณจะมีความวุ่นวายในจิตใจ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีความทุกข์ยาก มีความลำบาก ในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพทรุดโทรม สุขภาพไม่ค่อยดี มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้น มีคนคิดร้ายและต้องการจะ แก้แค้น คุณมีความใฝ่ฝันและมีความเชื่อมั่นว่า ด้วยความพยายามของคุณเนี่ย คุณจะได้รับชัยชนะในสิ่งที่ กำลังทำอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ตัวเอง กำลัง มุมานะทำงานอยู่ ช่วงเดือน เมษายนเนี่ย คุณจะได้รับความช่วยเหลือ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ คุณรู้สึก ตัวคุณน่ะรู้สึก มีความสงสัย ตัวของคุณน่ะมีความสงสัย ในความจริงใจของคนรอบข้าง ช่วงเดือน เมษาเนี่ย เป็นช่วงที่คุณเนี่ยสุขภาพร่างกายอ่อนแอ มีความเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็เป็นช่วงที่ว่า ตัวคุณเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง บางครั้งก็ ใจแคบ ความใจแคบของคุณเนี่ย มันจะมีผลน่ะทำให้ ปัญหาหลายๆอย่างอ่ะ มันบานปลาย มีใครบางคนเนี่ย เป็นห่วง ต้องการสนับสนุน แต่ช่วงเดือน เมษายนเนี่ย คุณรู้สึก ขาดความอดทนน่ะ รู้สึกว่า เออ เบื่อกับอะไรหลายๆอย่าง ช่วงเดือนเมษายนเนี่ย คุณก็จะใช้เงิน หมดไปกับพวกเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ช่วงวันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ในเดือนเมษายนเนี่ย จะมีความ ขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรืออาจจะ มีคนปองร้าย มีคนใส่ร้าย อาจจะมีการทะเลาะหรือกระทบกระทั่ง ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า เมษายนเนี่ย อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ เจตนาไม่ดีกับคุณ แต่ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะ สำหรับท่านที่ เป็นสาวโสด หนุ่มโสดเนี่ย ท่านจะมีมิตรภาพครั้งใหม่ เป็นจุดเริ่มต้น เป็นช่วงที่คุณแบบ ถวิลหาความโรแมนติก คุณอยากได้รับความร่วมมือและก็อยากได้รับความเห็นใจ และคุณต้องการคนที่ เคารพ คุณอยากได้ใครบางคนน่ะที่รักคุณด้วยใจจริงแล้วก็ เคารพ ในสิ่งที่คุณเป็น ช่วงเดือนเมษายนเนี่ย คุณจะ มีดวงไป บนบานศาลกล่าว ไปบนบานศาลกล่าวไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไป ลักษณะเหมือนกับว่าอาจจะมีการไปไหว้ตามศาลน่ะ ไปบนบานศาลกล่าวขอ ขอเรื่องความรัก ขอเรื่องการตั้งครรภ์ ขอเรื่อง การงานความก้าวหน้า อาจจะมีการบนบานศาลกล่าวเกิดขึ้น เพื่อขอให้สิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยสมหวังแล้วจะมาแก้บนจะมาอะไรแบบเนี้ย อาจจะขอเรื่องการพนัน ขอเรื่องหวยว่าเออขอให้ถูกหวยนู่นนี่นั่น ช่วงเดือนเมษายนเนี่ย สำหรับท่านที่ คนที่แต่งงานแล้วอ่ะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ ตั้งครรภ์ได้ ลูกชาย มันจะมีเรื่องของ ความรัก ความรักเนี่ยแหละเข้ามา โครงการที่ คุณตั้งความหวังเอาไว้อะ พวก โครงการทางธุรกิจที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้เนี่ย มีแนวโน้ม ล่าช้า ผิดหวัง มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันที่ไม่ดีเข้ามา มันก็เลยวุ่นวาย ช่วงเดือนเมษายนเนี่ย คุณจะเจอกับคนที่ นิสัยไม่ดี คนที่ชั่วร้าย มีคนคิดร้าย และ ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับพวก เอ่อ โรคประจำตัวกำเริบ โรคภูมิแพ้ คุณจะมีศัตรูเป็นผู้หญิงอายุมากกว่า ที่จะเข้ามาทำให้ ชีวิตของคุณเนี่ย วุ่นวาย สำหรับท่านที่มีแฟนแล้วหรือมีคนรักแล้วเนี่ย มีความเป็นไปได้ที่ จะมีความเศร้าโศก ความเสียใจ ความเจ็บปวดทางอารมณ์ จากการทะเลาะ ความสัมพันธ์ ไปในทางไม่ดี คุณกับคู่ ตัวคุณกับคนรักมีปัญหาเข้ามา มีความวุ่นวายทางอารมณ์ มีความเจ็บปวดทางจิตใจเกิดขึ้น คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ โรค ซึมเศร้า เป็นช่วงที่คุณน่ะ เอ่อ ใช้เวลาที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย ไปทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไร คุณมีความทุกข์ มีความเครียด เอาเรื่องเครียด มารวมกัน เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีความทุกข์ในเรื่อง ความรัก บางคนอาจจะ มีอาการทางจิต เป็นโรคซึมเศร้า โรคเครียด สำหรับท่านที่ ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ย ท่านจะมีความสนใจทางด้าน วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษา ผลการเรียน ออกมาดี ท่านที่ตั้งครรภ์เนี่ยจะได้ลูกชายนะคะ ท่านที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ย จะได้ลูกชาย มีดวงเรื่องการตั้งครรภ์เข้ามานะ ท่านที่มีแฟนน่ะมีสิทธิ์จะตั้งครรภ์ได้ลูกชาย แต่ว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเรื่องความรักและการเงินไม่ค่อยดี คนรักเย็นชา ไม่แยแส ไม่ค่อยสนใจใยดี แต่คุณน่ะจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะมีปัญหาเรื่อง นอนไม่หลับ เครียด ถูกนินทาว่าร้าย มีความทุกข์ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ จากคนอายุน้อยกว่า คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่าที่ เป็นเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามที่อายุน้อยกว่าเนี่ย จะเข้ามาช่วยเหลือ ใน งานและธุรกิจที่คุณกำลังดำเนินอยู่ ถือว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่คุณเนี่ย ต้องใช้ ความอดทนค่อนข้างสูงในการ แก้ปัญหาในการฟันฝ่าอุปสรรค หากเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนี่ยนะ ช่วงเดือนเมษาเนี่ย คุณจะได้เจอหมอเก่งมาก หากคุณป่วย หากคุณมีโรคประจำตัว หากคุณไม่สบายอ่ะ ช่วงเดือนเมษายนน่ะเป็นจังหวะที่คุณมีโอกาสจะได้เจอหมอเก่ง หรือได้ยาดีๆมารักษา ทำให้ โรคร้ายที่ มีอยู่เนี่ย มัน หายไป ช่วงเดือนเมษาเนี่ยคุณค่อนข้างจะกินเก่งนะ ให้ระวังเกี่ยวกับน้ำหนัก ขึ้น โรคอ้วน เหมือนคุณน่ะค่อนข้างจะ หวาดระแวง กับปัญหาหลายๆอย่าง สำหรับเรื่องเงินเนี่ย เป็นช่วงที่มีความล่าช้า ได้เงินล่าช้า ในกิจการที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยนะ คุณอาจจะคาดหวัง มากจนเกินไป คุณคาดหวังหรือมุ่งเน้น ในเรื่องผลประโยชน์มากจนเกินไป จนทำให้เกิดความเครียด ซึ่งในการทำธุรกิจในกิจการที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะในงานที่คุณทำเนี่ย มันเป็นงานที่รายได้ ไม่แน่นอน แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ย ตัวของท่านเนี่ย เป็นต้นเหตุให้คนรอบข้าง คนรอบข้างจะรู้สึก ว่าคุณเป็นคนน่าเบื่อ เหมือนคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอาเรื่องเครียดๆไปพูดกับคนนั้นคนเนี้ย ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ บุคคลรอบข้างมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนบ้างาน เป็นคนบ้างาน เป็นคนน่าเบื่อ คุยด้วยแล้วรำคาญ เขาไม่อยากคุยด้วย สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ